โอ กาสสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์
Solo chi si riconosce nulla è in grado di ricevere il tutto.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง เตือนใจ
Solo chi si svuota di sé
พระเจ้าทรงเรียกร้องเราให้ได้รับเกียรติผ่านความนอบน้อม
viene riempito da Lui.
เที่ยงวันอาทิตย์สมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ 15 สิงหาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ตรัสแบ่งปันสัตบุรุษว่า พระนางมารีทรงเตือนใจเราว่าเคล็ดลับในการเดินทางจากชีวิตฝ่ายโลกของเราไปสู่ชีวิตบนสวรรค์นั้นอยู่ในคำว่านอบน้อม การเสด็จเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณของแม่พระแสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเรียกร้องเราให้ได้รับเกียรตินี้ผ่านความนอบน้อมด้วยเช่นกัน
Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buona festa!
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันข้อคิดของพระองค์โดยทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงความสำคัญของการสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณวันนี้พระองค์ตรัสว่า
Oggi, solennità dell'Assunzione della Beata Vergine Maria in cielo, nella liturgia campeggia il Magnificat.
เคล็ดลับของพระนางมารีก็คือความนอบน้อม
Questo cantico di lode
พระเจ้าทอดพระเนตรที่ จิตใจ
è come una fotografia della Madre di Dio.
และความนอบน้อม ของมารี ก็ดึงดูดสายพระเนตรของพระเจ้ามาที่เธอ
Maria esulta in Dio
แล้วจึงทรงตั้งข้อสังเกตว่า
perché? Perché ha guardato l'umiltà
บ่อยครั้งที่สายตาของมนุษย์ถูกครอบงำด้วยรูปลักษณ์และความสง่า
di sua serva, così.
งาม
Proprio è l'umiltà il segreto di Maria.
ในขณะที่ มองข้ามแก่นแท้ที่สำคัญของความนอบน้อม
È l'umiltà che ha attirato lo sguardo di Dio su di lei.
ไป จากนั้นพระองค์ทรงมองไปที่การเสด็จสู่สวรรค์ทั้งกาย
L'occhio umano
และวิญญาณของพระนางมารีและตรัสว่า
ricerca sempre la grandezza e si lascia abbagliare da ciò che è
เรามา ดูกันซิว่าความนอบน้อมเป็นหนทางที่นำพระแม่ไปสู่สวรรค์ได้อย่างไร
appariscente. Dio invece non guarda l'apparenza,
การจะเข้าสู่สวรรค์นั้นเราต้อง ถ่อมตน
Dio guarda il cuore
และที่มาของคำว่า ถ่อมตนนั้นก็มาจากคำภาษาละตินว่าฮูมุสซึ่งหมายถึงพื้นดิน
ed è incantato dell'umiltà. L'umiltà dei cuori incanta Dio.
พรสวรร ค์หรือความมั่งคั่งของเรามิใช่
Oggi, guardando Maria Assunta,
สิ่งที่จะทำให้เราได้รับการ ยกย่องจากพระเจ้าแต่กลับเป็น
possiamo dire che l'umiltà è la via che porta in cielo.
ความนอบน้อมของเรานั่นเอง ความรักและ
La parola umiltà, lo sappiamo,
การรับใช้พระเจ้าจนสิ้นสุดจิตใจจะนำพาเราไปสู่สิ่งนั้นได้
deriva dal termine latino humus, che significa terra, per le ricchezze,
นี่หมายความว่าเราควรตรวจสอบตนเองและการกระทำ
per la bravura,
ต่างๆที่เราปฏิบัติด้วยความนอบน้อมในชีวิตของเรา
ma per l'umiltà. Dio è innamorato dell'umiltà.
เราต้องถามตัวเราเองว่า
Dio innalza chi si abbassa,
เรา มักหาพวกพ้องเพื่อให้เขามายกย่องเฉพาะตัวเราคนเดียวหรือเปล่า
innalza chi serve. Maria infatti
เราให้ความสำคัญกับ
a se stessa non attribuisce altro che il Titolo di
การรับใช้มาก ขึ้นไหม เราตั้งใจฟังอย่างพระนางมารีหรือ
serva, servire,
เปล่า
è la serva del Signore.
หรือว่าเราต้องการจะเป็น คนพูดอยู่
Non dice altro di sé,
ตลอดเวลาเพื่อเรียกร้อง
non ricerca altro per sé,
ความสนใจและได้รับการยกย่อง
soltanto essere la serva del Signore.
เราพยายามที่จะลดความ ตึงเครียดระหว่างผู้คนเพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่ง
Oggi allora possiamo chiederci,
เดียวกัน หรือเปล่า
ognuno di noi,
หรือว่าเราพยายามที่จะครอบงำสถานการณ์อยู่ร่ำไป
nel nostro cuore, come sto a umiltà?
นี่คือ คำถามสำคัญที่เราจะต้อง
Cerco di essere riconosciuto dagli altri, di affermarmi
ถามตัวเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรา มองไปที่การตอบรับของแม่พระที่กล่าวด้วยความต่ำต้อยของ
ed essere lodato? O penso
เธอ
piuttosto a servire?
มารีจึงพิชิตสวรรค์ได้ก่อนเลย
So ascoltare come Maria?
เพราะเธอตระหนักดีว่าตัว เธอเองนั้นเป็นผู้ต่ำต้อยและขัดสนสำหรับพระเจ้า
Oppure voglio solo parlare e ricevere attenzione?
เฉพาะผู้ที่ ยอมรับตนว่าไม่มี
So fare silenzio come Maria?
อะไรเลยเท่านั้นที่จะสามารถได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง
Oppure chiacchiero sempre?
และเฉพาะผู้ที่สละตนเองเท่านั้น
So fare un passo indietro
ที่จะได้รับการเติมเต็มจากพระองค์ ดังนั้นพระนางมารีจึงเปี่ยมด้วยพระหรรสทานเพราะความนอบน้อมของเธอนั่นเอง
disinnescare litigi e discussioni? Oppure
และดังนั้นเรา
cerco sempre solo di primeggiare?
เองก็ด้วยที่ควรจะมองไปยังความนอบน้อมเพื่อให้มันมาเป็น จุดเริ่มต้นในหนทางแห่งความ
Pensiamo a queste domande,
เชื่อของเรา
ognuno di noi.
เราต้องเป็นคนยากจนฝ่ายจิตใจซึ่งนั่น
Come sto a umiltà?
หมายความว่าเราต้องการพระเจ้า
Maria, nella sua piccolezza, conquista i cieli per prima.
เพื่อว่าโดยผ่านทางเรา
Il segreto del suo successo
พระเจ้าจะทรงสามารถกระทำกิจการที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้
sta proprio nel riconoscersi piccola, nel riconoscersi bisognosa.
ต่อมาพระองค์ทรงนึกถึงกวี
Con Dio,
ชาวอิตาเลียนที่ชื่อดันเต้ผู้ซึ่ง
solo chi si riconosce un nulla è in grado di ricevere il tutto.
ขนานพระนามพระแม่มารีว่าทรงเป็นผู้ ถ่อมตนและสูงส่ง
Solo chi si svuota di sé
ยิ่งกว่าสิ่งสร้างใดๆพระองค์ตรัสว่า
viene riempito da Lui.
ความเป็นจริงที่สวยงามนี้ควรนำพา
Maria è la piena di grazia proprio
เราให้พิจารณาพระนางมารีบุคคล
per la sua umiltà.
แรกที่พิชิตสวรรค์ได้ด้วยตัวตน
Anche per noi
ทั้งหมดของเธอคือทั้งกายและวิญญาณ
l'umiltà è punto di partenza sempre. È l'inizio del nostro aver fede.
เธอใช้ ชีวิตตามปกติภายในครอบครัวในแต่ละวัน
È fondamentale sempre essere poveri
อย่างสามัญธรรมดา
in spirito,
มักจะอยู่เงียบๆซึ่งดูภายนอกแล้วเธอก็ไม่มีอะไรที่พิเศษ
cioè bisognosi di Dio. Chi è pieno di sé
แต่ขณะเดียวกันพระเจ้า
non dà spazio a Dio.
ทอดพระเนตรเธออยู่เสมอทรงชื่นชมในความถ่อมตนและความพร้อมของเธอ
Tante volte siamo pieni di noi e
ความ งดงามใน
chi è pieno di sé
จิตใจเธอไม่เคยด่างพร้อยเพราะบาปเลย
non dà spazio a Dio. Ma chi si mantiene umile permette al Signore di compiere grandi cose.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยทรงตั้งข้อสังเกต
È un grande messaggio di speranza per noi.
ว่า มันคือสารแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับเราแม้
Perché
จะในชีวิตปกติหรือบ่อย
per ognuno come la Madonna assunta in cielo.
ครั้งที่มันยากลำบากเราก็สามารถทำตามอย่าง
Festeggiamola oggi
เดียวกันนี้ได้
con amore divino.
วันนี้พระแม่มารีเตือนใจเราว่า
Festeggiamola gioiosi ma umili,
พระเจ้าทรงเรียกร้องเราให้ได้ รับเกียรตินี้ด้วยเช่น
animati dalla speranza
กัน
di essere un giorno con lei in cielo.
และ เหล่านี้ไม่ใช่เป็นแค่คำพูดที่สละ
E preghiamola ora perché ci accompagni nel cammino
สลวยหากแต่เป็นความจริงล้วนๆ เป็นชีวิตและความ จริงของแม่พระ
che dalla terra porta al cielo.
ผู้เสด็จสู่สวรรค์ทั้งกาย
Ci ricordi che il segreto del Percorso
และวิญญาณ ขอทุกคนสวดภาวนา
è racchiuso nella parola umiltà.
วอนขอพระแม่โปรดทรงร่วมไปในการเดินทางของเราจาก
Non dimenticare questa parola e che la Madonna
โลกสู่สวรรค์ และขอให้เราพยายามดำเนินชีวิต
ce la ricordi sempre
ด้วยความนอบน้อมซึ่งเป็นเคล็ดลับในหนทางสู่สวรรค์ของเรา
e che la piccolezza e il servizio sono i segreti per raggiungere la meta, per raggiungere il cielo. Auguro a tutti buona domenica, buona festa dell'Assunzione. E per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.